ป๊าดพี่น้อง
งามไหมจ้ะ
เห็ดผึ้งขาลายครับ
เรียงกันเลยเนาะ
จังได้คือออกจุ่มกันแท้ โอ้ย
จุ่มหนึ่งจ้ะ พี่น้อง พี่น้องเลย งามเลยเนาะ
นี่แต่งามๆเลยครับ
เออ
อุ้ยพี่น้อง
พี่น้องเนี่ย
เป็นเงาเลยครับ
เอา
เอาพี่น้องบัดนี้
มาพ้อเห็ดผึ้งเขาจ้ะ
ผึ้งเขาดงครับ กำลังออกใหม่เนาะสกอย
จ้ะ
มีแต่จูมคือกันครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกป่านาพ่อใหญ่แม่ใหญ่และ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่พวกเขามาชมตลกน้ำครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องพาเขาปลาเราหาเบิ่งเห็ดคือเก่าจ้าอย่าลืมไปชมกันจ้าสิมาเห็ดหยังกันแน่ไปกันเด้อจ้า
ไปครับพี่น้องไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวันพฤหัสวันที่ วันที่เก้าพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายพิกัดที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ เช้ามื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าครับ เมื่อวานนี้ก็หมานเป็นเห็ดผึ้งแดงข้ามครับพี่น้องกำลังออกใหม่ครับ มีแต่ดอกน้อยๆครับ มื้อนี้ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าสิได้สิหมานส่ำใดครับพี่น้องไปครับ
แดงข้ามจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ
ไปวะ
ดอกงามๆจ้ะ ผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ สามดอกเรียงเลยจ้ะ แต่ดอกจุ่มๆงามๆเนาะ จุ่มหนึ่งจ้ะ ดอกเห็ดตุ๊ปุ๊อยู่เนาะ กลมแฮงพี่น้อง ดอกรุ่นนี้กำลังงามจ้ะ
ป๊าดพี่น้อง
งามแม่งจ้ะ
เห็ดผึ้งขาลายครับ
เรียงกันเลยเนาะ
จังได้คือออกจุ่มกันแท้ โอ้ยสิออกใหม่บ่นอนสกอย
บ่แน่แล้วเนาะ
มีแต่จุ่มๆเลยครับ
ว่ามันมักบกเนาะ คือกันเลยจ้ะ ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง อืม เอา
หมู่เดียวครับ
คักพี่น้อง แต่ละดอกนี่ อืมพี่น้อง
มีแต่จุ่มๆกำลังงามเนาะ
จ้ะ คุณน่ะ
ผึ้งขาลายออกใหม่ครับ หมู่เดียวเนาะสกอยอยู่นี่
จ้ะ แต่ดอกกำลังงามเลยนะ
มีแต่จุ่มๆเลยครับ
งามเลยจ้ะ
ออกใหม่เนาะสกอย
จ้ะ
เบิ่งแต่ละพี่น้อง ดอกน้อยเพิ่นครับ
อืม งามแฮงจ้ะพี่น้อง อืมตะปุอยู่เนาะ อืม ดอกงามๆเนาะ อืมเนาะ อืมพี่น้องมันสอนแฮงจ้ะ โอ้ย ขานี่ พี่น้องเลย งามเลยจ้ะ นี่พี่น้อง อ่อนซ้อนหนึ่งจ้ะ
มีดอกบานเลยเนาะสกอย
จ้ะ กำลังออกเลยจ้ะ
มีแต่จูมครับ
นี่
อืม
คักแห้งพี่น้อง อืมงามเลยเนาะ
ผึ้งแดงครับ ดอกก่อนนี่เห็นดอกหนึ่งเนาะสกอยอยู่นี่
จ้ะ
ป๊าดพี่น้อง อุ้ยขา
ให้ตุปูอยู่จ้ะ โอ้ย นี่แต่ดอกงามๆพี่น้อง อืม อืมพี่น้อง ดอกนี่ ดอกใหญ่พุ่นจ้ะ อืม ดอกกำลังงามเนาะ จูมหนึ่งจ้ะ
กอแดงครับ
นางงูจ้ะ
หนึ่งหกขาวครับ มาเห็นจูมหนึ่งนะ
จ้ะ แดงข้ามจ้ะ ตันดีเนาะ
ดอกรุ่นนี้เนาะสกอย
จ้ะ ดอก ดอกใหญ่พุ่นจ้ะ อืมลูกนี้เนาะ อืมเนาะ เป็นแดงๆเลยจ้ะ
แม่นเบิดเนาะสกอย
จ้ะ
มีเทิงดอกน้อยดอกใหญ่ครับ
อืม อันดอกใหญ่ๆนี่เนาะ
เป็นดอกเพิ่นใหญ่เนาะสกอย จงไว้บ่ได้ครับ มองจงเมื่อวานไปมื้อนี้ บ่มีพอดอกเนาะสกอย
ได้ประมาณสิบดอกเนาะยังแต่หอยจ้ะ
เหลือแต่ห้อยครับได้เฮ็ดประมาณสิบดอก
สองจูมจ้ะ อืมเนาะ อืมเนาะ
นี่แต่งามๆเลยครับ
เออ
อุ้ยพี่น้อง
พี่น้องเนี่ย
เป็นเงาเลยครับ อุ
อื้ ม
ยเนาะ
งามเลยจ้ะ อืม งามเลยจ้ะ อืม อืม
ดอกรุ่นนี้เบิดเนาะสกอย
จ้ะ
คือสิเตรียมตาครับ
อยู่นี่อีกหมู่หนึ่งเนาะ
ดอกใหญ่เนาะสกอย
จ้ะ อืมพี่น้อง ดอกหนึ่ง
ดอกงามครับ ขาเน่าเนาะ
อืม งามไหมเนาะ
รุ่นนี้เนาะสกอย
จ้ะ ได้แต่รุ่นนี้ก็ได้ไวอยู่เนาะ เฮ็ดอยู่นี่ขายาวดีเนาะ จะดอกขายาวจ้ะ หมู่นี้มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะ
เมื่อวานบ่ได้มาเบิ่งเนาะสกอย
จ้ะ
มามื้อนี้ใหญ่บ่ดีงามเลยครับ
อืม นี่เนาะ มีหลายดอกอยู่ตัวนี้
ผึ้งแดงขาลายครับ
สามดอกจ้ะพี่น้อง
ว่าแต่เพิ่นสิบ่ออกเนาะ
จ้ะ เห็นบ่หลายเนาะ
ผึ้งแดงขาลายครับ เห็นห่างๆเนาะสกอย
จ้ะ ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ
เอาพี่น้องบัดนี้
มาพ้อเห็ดผึ้งเขาจ้ะ
ผึ้งเขาดงครับ กำลังออกใหม่เนาะสกอย
จ้ะ
มีแต่จูมคือกันครับ พี่สกอย เก็บเอาแต่ดอกใหญ่เป็นครับ ผึ้งเขากำครับ
ดอกงามแม่งจ้ะ
มีดอกเดียวเนาะ
จ้ะ
ผึ้งขมิ้นครับ กอแดงครับ ดอกงามเนาะสกอย
จ้ะ
จูมหนึ่งครับ
อืมแต่ละดอกนี่เนาะ อืม คุณมาดอกหนึ่งมาน่ะ อืม
ผึ้งขาลายก็
ดอกปม
มีแต่จุ่มๆครับ
อุ้ย งามแฮงจ้ะ มีแต่ดอกจุ่มๆงามๆเนาะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกันกับสกอยครับมื้อนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้องหมานสุดๆจ้ะพี่น้องมื้อนี้จนเต็มกระตาเลยจ้ะก็ได้หลากหลายเห็ดอยู่เนาะก็ได้เป็นผึ้งแดงข้ามจ้ะผึ้งแดงขาลายก็ได้บ่หลายจ้ะพี่น้องก็ได้เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะจ้ะแล้วก็เห็ดผึ้งขาวกำดอกหนึ่งจ้ะเห็ดกอแดงก็พออยู่สองดอกเนาะ ก็มีแต่ดอกจุ่มๆงามๆจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดๆแล้วจ้ะ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะจ้าสวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามานอยู่เนาะสกอย
จ้า
มื้อนี้ก็ได้หลากหลายเห็ดครับพี่น้อง เห็ดเผิงขาลายก็มีแต่จุ่มๆกำลังงามเนาะ กำลังออกใหม่ครับเห็ดเผิงขาลาย ก็ได้เป็นเห็ดเผิงแดง แดงขาลายเนาะสกอยก็ได้น้อยหนึงครับพี่น้อง ก็เป็นเห็ดกอเห็ด สองดอกครับ มื้อนี้ก็ได้จนเต็มตาครับมื้อนี้เห็ดก็ เริ่มดอกใหญ่แน่ครับพี่น้อง มองดอกน้อยก็ยังดอกน้อยครับ แต่ว่ามองโปกไปเมื่อวานนี้ไปมื้อนี้ บ่ยั่งครับพี่น้อง เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับเป็นคลิปของวันที่ วันที่เก้าพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายพิกัดที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจั่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวกอยไปนำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลูกป่านาอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ